สวัสดีครับวิดีโอนี้มาพบกับเมนูเกรซเคลือบโดนัทนะครับเป็นเกรซ original นะครับ แนะนำส่วนผสมก่อนนะครับ ก็จะมีตัวน้ำตาลไอซิ่งนะครับมีเนยละลายนะครับ มีนมสดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะครับ ตัวเกรซเคลือบ โดนัทหรือขนมเนี่ย ถ้าต้องการให้มีความ ข้นหนืดหรือเหนียวมากขึ้นนะครับให้ลดปริมาณนมสดลงนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับวิธีการทำนะครับเราก็นำตัวนมสดนะครับค่อยๆผสมนะครับนมสด ใส่ไปในน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ตัวปริมาณแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยผมใส่ไว้ให้ในวิดีโอนะครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ ก็ค่อยๆคนส่วนผสมไปนะครับ คนจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ถ้าทำปริมาณเยอะก็ ใช้กระมังที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ เมื่อเริ่มเข้ากันก็เติมกลิ่นวานิลานะครับนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะมาก หลังจากนั้นก็เติมเนยละลายนะครับ ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับจนเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวพอตัวเนยเย็นก็จะเซตตัวขึ้นนะครับ ก็เริ่มมีความข้นหนืดข้นเหนียวขึ้นแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ตัว เกรซ original นะครับสำหรับเคลือบขนมเคลือบโดนัทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถนำไปเคลือบโดนัท ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ หอมทั้งนมหอมทั้งเนยแล้วก็ตัวกลิ่นวานิลาอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณ